สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับนะครับ มาแก้ข่าวครับ ผมลบคลิปนั้นออกไปแล้วครับ นะครับ เออ ผมลบคลิปนั้นออกไปแล้วครับ นะฮะ คลิปเมื่อสักครู่ครับ ผมได้เว้าจากับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ อันนี้ผมไม่ผิด นะครับ ผมเอามาเว้าอัปเดตเลย นะครับ เพราะว่า เพิ่นพิมพ์มาจังไดผมก็ว่าจังสั่น นะฮะ อ่า เอาที่ล่ะ เพิ่นพิมพ์มาจังไดผมก็ว่าจังสั่นครับ เกี่ยวกับ คนแสดง นะครับ <coughs> เกี่ยวกับผู้แสดง เอ็ม วี นะครับ ผู้แสดง เอ็ม วี ผลงานเพลงสร้างผสมน้องฮัก จินตหราพูนลาภ featuring กับน้องอุ๋งอิ๋งครับ นะครับ โพสต์ขึ้นมาเมื่อเวลา บ่ายโมงสามสิบเจ็ดเนาะ คลิปก่อนนี่ครับ ผมได้รายงานไปว่า เพิ่นพิมพ์ว่าปาด บอสโจอุ๋งอิ๋งอิงฟ้า เล่น เอ็ม วี สร้างผสมน้องฮัก จินตหรา นะครับ featuring อุ๋งอิ๋งยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ทั่วโลกปาด นะครับ บาทที่นี่เมื่อเวลาครับล่าสุดครับ สิบสี่นาฬิกาแปดนาที นะครับ เพิ่นแก้ข้อความครับ เพิ่นแก้ว่าปาด บอสโจ อุ๋งอิ๋งหมอนอิงครับ เล่น เอ็ม วี สร้างผสมน้องฮัก จินตหรา featuring อุ๋งอิ๋งยี่สิบเอ็ดกุมภาทั่วโลกปาด นะครับ แก้นะครับ ผู้แสดง เอ็ม วี หนึ่งคน นั่นก็คือเป็นคู่หมอนอิงครับ เป็นครูหมอนอิง นะครับบ่แม่นอิงฟ้านะครับ มีคำว่าอิงคือกัน นะครับ แต่คำสองคำนี้ นะครับ มันก็คือต่างกันหลายเลยครับพี่น้องครับ คำว่าอิงฟ้ากับหมอนอิง นะครับ ต่างกันเยอะนะ เออ ผมลบคลิปนั้นเลยครับ <laughs> ผมลบคลิปก่อนเลยครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด นะครับ ฉะนั้นนี่คือยืนยันล่าสุด ผมสิบ่ลบนะครับคลิปนี้ เพราะผมรายงานตามความจริง นะครับ เออ ผมเอาไปว่างหันนี่ ลงไปว่างหันนี่ นะครับ เออ บ่ทันถึงสามสิบนาทีอยู่ครับ เพิ่นแก้ใหม่ไหม ผมก็เลยมาเว้าคลิปเอาปัจจุบันเอาอันนี้ณเวลา สิบสี่นาฬิกาแปดนาทีของวันที่สิบสองนะครับ ของวันที่สิบสองนะครับเดือนกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดคลิปก่อนบ่เอาลบทิมนะครับลงไปแล้วล่ะแต่ว่าลบทิมนะครับเออผมก็เสียดายคือกันผมก็อุตส่าห์เว้าแบบทิปดี ผมก็ตื่นเต้นคือกันว่าอุ้ยถ้าอิงฟ้ามานี่บ่ธรรมดานะพี่น้องยังเขามาคอมเมนต์เลยครับถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะครับมันก็คงสุดยอดแน่ๆเพราะว่าไหนจะเป็น เอฟ ซี ทางอิงฟ้านะครับ เอฟ ซี ทางอีหลานะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ทางมีจินตลานะครับไม่ใช่ธรรมดาแต่ครับล่าสุดเปลี่ยนครับจากอิงฟ้าเป็นหมอนอิงคู่หมอนอิงครับนะครับนี่แหละบัดนี้เฮาก็จะมาเบิ่งกันว่าพ่อโจสิได้รับบทเป็นหยังครับอุ๋งอิ๋งอีหลาสิได้รับบทเป็นอีหยังครูหมอนอิงสิได้รับบทเป็นอีหยังนะครับโอ้ยเขาก็หิวพี่น้องซ้ำมาเฮ็ดคลิปแก่เออพอนายเฮ็ด <laughs> เฮ็ดหน้าปกไปดิบดีครับบ่เป็นแค่ผมครับนะครับไม่ใช่แค่ผมครับนะฮะ <laughs> อุ้มอิ่มเหมือนกันครับอ่าอันนี้ไม่ไม่ใช่ความผิดของไอ้ของคนที่อัปเดตข่าวสารเด้ไม่ใช่ความผิดของคนแชร์นะครับเออเพิ่นอาจจะมีข้อผิดพลาดหยังล่ะนะครับเพิ่นอาจจะพิมพ์ผิดนะครับเออแอดมินเพิ่นเบิ่งก็ดำเนินการแก้ไขเฮาก็เอาปัจจุบันละมาเว้ากันบัดนี้นะครับโอ้ยหัวจะปวดหัวจะปวดน้ำบอสโจได้มาเศร้าแล้วไหมหัวจะปวดกับอัปเดตข่าวสารนี่ล่ะอีกโอ้โอ้ยคนนายกับเจโจได้มาเศร้านี่กับพีกว่าแห้งแล้วนี่พีกในพีกอีกโอ้ยโอ้ยข่อยนายนะฮะเออเฮาก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะยิงฝ่ามันสิสุดยอดแห้งเด้พะนะยังยังเว้ากันอยู่เนาะ เอฟ ซี ก็จนได้พิมพ์เข้ามาแหละครับอ่าโอเคพี่น้องครับกันนี่แหละล่าสุดตามที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับส่วนนะพี่น้องตอนนี้อัปเดตนะครับของทางค่ายลำเพื่อนนีเรคคอร์ดนั่นก็คือสุสายใยนะครับกับผลงานเพลง master เด้นะครับเป็นเพลง master นะไม่ใช่ cover ครับเป็นผลงานเพลง master นะสาวสำไยใจแตกซึ่งบอสโจไปพีคช่วงสุดท้ายตอนนี้แสนแตกเป็นที่เรียบร้อยครับแสนวิวแตกแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่ที่อันดับเก้ามาแรงนะเพลงมาแรงอันดับเก้าของ YouTube Thailand นะครับ หนึ่งแสนกว่าวิวแล้วนะครับฉะนั้นพี่น้องครับเป็นกำลังใจกันครับครับทางขายและเพื่อนนีเรคคอร์ดนะครับเข้ามาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะนะครับพอมีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเบิ่งแย่งอยู่ดอกนะครับผมเชื่อมั่นและก็ศรัทธาคำว่า เอฟ ซี นะครับมีอย่างเบิ่งแย่งกันอยู่ตลอดนะครับผมแล้วก็มือนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับไปเยือนถิ่นนะครับของ บ้านเสียนนท์ เนี่ยนะครับนั่นก็คือจังหวัดชัยภูมิ อ่านั่นก็คือจังหวัดชัยภูมิ <coughs> มื้อนี้เล่นอยู่ วัดโคกสว่าง นะครับวัดโคกสว่างตำบลห้วยบงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับสิบสองกุมภาพันธ์ก็อย่าลืมไปเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกันได้นะครับพบพอกันกับสาวสำไยใจแตกนำทีมโดย เจโจนะครับเจโจโกะสัมพ่อเป็นอย่างไงคนอันอันนี้แล้วเนาะเฮ้ยตะนายตะสั่ง ตะสั่งสาวนะครับอ่ะโอเคพี่น้องครับก็อย่าลืมก่อนสี่สิบหอดวันที่ อ่ายี่สิบเอ็ดเนี่ย อ่าเพลง featuring จินตหราพูนลาภกับอีหลานี่นะครับ กาวันที่สิบสี่นะครับเป็นคล้ายๆแบบว่า return อ่า renovate เนาะ renovate ดนตรีนะครับกับทางผลงานเพลงอ่า กำลังดังใน TikTok แหมสูสายใยนะครับ เห็นมาบอกหลายผมก็ล้วน <coughs> อ่าตัวแฟนว่าจังได นะครับเฮ็ดดนตรีนะครับขึ้นมาใหม่นะครับบอโจแล้วก็ได้ไปใส่เสียงมาว่านี่นะครับถ้าฟังกันผมคิดว่าถือใจไผหลายๆคนคือกันล่ะสำหรับเพลงนี้วันที่สิบสี่นะครับเด้อวันที่สิบสี่นั่นก็คือมื้อฮื้อ นะครับกับสองวันพอดีสี่สิบแปดชั่วโมงของทางเพลงแรกเพลงมาสเตอร์สาวสำไยใจแตกนะครับเออสรุปนางเอก เอ็ม วี คือเจโจนะครับบอโจเป็นนางเอก เอ็ม วี นะครับแล้วก็จังไปต่อกันผลงานเพลงของอีหลานะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดถ้าไม่มีอะไรคั่นกลางอีกระหว่างวันที่สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ดนะครับถ้ามีผลงานนี่ยังคั่นกลางเข้าสิมาเว้าต่อกันอีกสำหรับผลงานพอโจกับน้องอิงนะครับกับทางอ่าสปอนเซอร์ด็อกเตอร์กังนำถาเบิ่งอีกเทือว่าพันศิซับวันมาวันไหนเนาะนะครับเป็นกำลังใจกันครับพี่น้องครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับขอบพระคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับ